สวัสดีจ้าพี่น้อง มามาจ้ะพี่น้องกินข้าวเบิ่ง นี่ ไข่เค็มทำเองไม่สวยแต่อร่อยเด้อค่ะพี่น้อง กับทอดไข่ ขี้คร้านออกไปข้างนอกจ้ะพี่น้องมันจืดฝนตก เอาขี้คร้านออกไปเอาผัก <laughs> จืนค่ะพี่น้องมันจืนแห้งเนาะค่ะเนาะ มันหนาวพร้อม บ่อยากออกไปเลยจ้ะมันหนาวเนาะ ผักก็งามมาสั่นกินบ่ทันหรอกค่ะแต่ว่า คร้านออกไป ตำแครอทมั่วตัวใส่ปลาอีหยังบุนี่ปลาแดกฝรั่งบ่ <laughs> ปลาส้มฝรั่ง หายังบ่แซ่บบ่ <laughs> ไข่เจียว ไข่เค็มแซ่บๆพี่น้อง แต่ว่าก็จะได้ออกไปอยู่ ไปเปิดอันนั้นเพราะว่ามันบ่ มีหิมะตกโอ้ บ่มีอัน เห็บตกดอก ผักเหี่ยวพี่น้อง ก็ได้มัน ผสมฝรั่ง <laughs> ปลาส้มฝรั่ง ไข่เค็มทำเองพี่น้อง นั่นเป็นไข่ไก่เนาะมันเลยเป็นสีนี่พี่น้อง มันคือไข่เป็ดนะ เค็ม เค็มมันแซ่บ เค็มพอดีแซ่บ ไข่ทอด <laughs> แล้วกินข้าวนำกันพี่น้อง มันกินตั้งแต่วานแล้ว กินบ่เบิด ไว้มันน้อยโพดแล้วบ่เข้าตู้เย็น ทางบ้านเฮาก็จะแม่นออนซอนเนาะ เห็ดละโงก เห็ดเผาะออกแล้วฮะ เห็ดนี่เห็ดกอ เห็ดเผิ้งขมเนาะ สองซ้อม ทางพี้ก็จะเป็นเห็ดเผิ้งเลือดนะพี่น้อง ออกนี่ ไว้เห็นพี่หนูแล้วไปเก็บอยู่ วันนี้ไปเบิ่งคลิป <coughs> เบิ่งคลิปพี่วี ไปเก็บหมากสตรอเบอรี่ เบิ่งก็เอาคอมเบิ่ง เฮ็ดนำก็บ่เป็น <laughs> พิมพ์ไทยก็บ่ได้ บ่ต้องกดเข้าไปในแปลภาษา มันดับก็ได้มาเบิ่งใหม่สองรอบ มันมาเบิ่งรอบสามมัน หลุด บ่แม่นหลุดพี่น้อง มันแล่นไปช่องใหม่หั้นนะ <laughs> มันแล่นไปเรื่องใหม่เสยหั้นนะ เบิ่งของเพิ่มแบมคือกัน เบิ่งมันกินขนมจีน เบิ่งสองรอบพุ้น <laughs> ซั่วว่าสิพิมพ์ได้ ลืมคาวว่ามันสิแล่นหนีนะ ช่วงนี้เป็นหยังหมู่พี่น้อง เขาบ่แซ่บ เขาบ่แซ่บ พี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็นหลายๆ เนาะค่ะเนาะ เห็นหลายๆ คลิปแล้วเนาะค่ะเนาะว่าพี่น้องลืมกดไลค์ <laughs> ค่ะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์เด้อเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เยาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่น้องจ้า